วันนี้ลุงดอนได้ ใบยอ จากลุงชาญข้างบ้านนะครับ เอามาให้ สวยงามมาก เดี๋ยวจะทำเป็นแกงปลาดุกใบยอนะครับ วันนี้เมนูวันนี้นะครับ เดี๋ยวลุงดอนจะเตรียมเครื่องแกงนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็มีอยู่พวกนะครับอันดับแรกเลยหอมกระเทียมนะครับ อย่างละครึ่งๆโดยประมาณนะครับ พริกแห้งที่แช่น้ำแล้วนะครับข่าซอย นะครับ ผิวมะกรูดซอยด้วยเนาะ แล้วก็ ตะไคร้ซอยนะครับ ใบกระเพรา กะปิ อย่างดีนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือข้าวสารแช่น้ำ ใบยอที่พอเหมาะในการแกงนะครับ ก็คือว่า ประมาณ 3 ใบ นะประมาณ 3 ใบก่อนถึงยอดนะครับ อันนี้คือกำลังพอเหมาะในการแกงเลยนะครับ ถ้าแก่กว่านี้ก็จะขมไป ถ้าอ่อนกว่านี้ก็จะเละไปว่างั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ